Suzuki Wagon R รถทรงกล่องของนักสะสม คันนี้เป็นรถที่ได้แรงบันดาลใจจากทรงกล่องจากประเทศญี่ปุ่น และไปทำการตลาดอยู่ที่ฮังการีร่วมกับรถโอเปิลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ารถทรงกล่องคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 60 แรงม้าคันนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูว่าเครื่องยนต์นะครับ สภาพยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานไหม นะครับ เสียงสายพานก็จะมีนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า รถคันนี้จอดซะส่วนใหญ่นะ แต่บอกว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ 996 ซีซี นะครับ แบตเตอรี่คานหน้าทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์นะครับนะพร้อมใช้งานพูดง่ายๆนะครับ กระจังหน้ามีตกแต่งมานะครับ กระจังหน้าปกติเขาไม่ได้เป็นทรงนี้นะฮะนี่ตกแต่งที่เป็นอลูมิเนียมมานะครับ ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ ไฟหน้าไฟสปอตไลท์มีนะฮะอาจต้องขัดใหม่นะครับไฟหน้านะครับคันนี้นะแต่ราคาสุดว้าวอย่างแน่นอนนะครับด้วย ความที่ก็เป็นทรงกล่องทรงเหลี่ยมนะครับ แรงบันดาลใจจากญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นเองพื้นที่แคบนะครับ ต้องในรถทรงที่แบบสูงโล่งนั่งสบายนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่คันเล็กๆนะครับ ยิ่งทุกวันนี้เองนะฮะอย่างโตโยต้าไดฮัตสุเองที่ญี่ปุ่นหรือซูซูกิฮอนด้าก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้กำลังนิยมรถทรงนี้นะครับนี่คือ ห้องโดยสารด้านหน้า เกียร์จะเป็นเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ เพื่อสะดวกต่อการขับนะครับ เกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ เหมือนรุ่นใหม่ๆที่ใช้กันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 180,965 กิโลนะครับ ไมล์180,000 กิโลนะมีจอทีวีมีด้านบนนะฮะสมัยแต่ก่อนก็ให้มาครบเลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับนะนั่งได้ 4 ที่นั่งหรือ 5 ที่นั่งนะเครื่องเสียงใส่ให้มาด้านหลังเพิ่มเติมนะครับนะคันนี้ตกแต่งเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบความบันเทิงนะบอกคันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างแน่นอน กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานเบาะหนังหุ้มใหม่พร้อมใช้งานนะครับ พาดูด้านหลังประตูหลังนิดนึงนะประตูหลังก็ คือลงสะดวกสบาย นะครับ Wagon R นะครับ Suzuki Wagon R รถทรงเหลี่ยมนะท่านใดชอบทรงกล่องทรงเหลี่ยมนะบอกว่า Wagon R Plus คันนี้นะ Suzuki ตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็เก๋ไก๋นะครับนะใส่กระเป๋าใส่ถุงกอล์ฟใส่อะไรสามารถ ทำงานได้หลายอย่างนะครับบรรทุกใช้งานได้สารพัด อย่าง เพราะว่าเป็นรถทรงที่เหลี่ยมทรงที่กล่อง เฮดรูมนะครับหรือว่าพื้นที่ หลังคานะฮะถือว่าโล่งสูงโปร่งสบายนะครับ ท่านใดอยากได้นะครับวันนี้นะครับมาในราคาที่สุดพิเศษนะครับเพราะคันนี้ ราคานะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ100,000มีทอนนะ 99,000 บาทสนใจเรื่องทรงกล่องนะในราคาที่สุดประหยัดคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ของท่านใดที่ชอบรถสะสมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับหรือจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมเอกสารทะเบียนรถนะครับโทรหาผมในที่ 0847776699 หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้หรือแอดไลน์จาก ID Line ก็ได้ฮะ Line Official ID Line @ มงคลคาครับ @ มงคลคาผมจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมีรถเข้าใหม่แปลกๆเท่ๆที่เป็นเอกลักษณ์อย่างนี้จะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันสวัสดีปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ